นะคะช่วงนี้เราจะคุยกับรองศาสตราจารย์ยุทธพร อิสรชัย สาขาวิชารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณศิริชนาคุณพรวดีครับ
ค่ะอาจารย์ตัดสินใจยังไงถึงเข้าร่วมมาเป็นคณะกรรมการมองภาพความหวังของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในนามของคณะกรรมการชุดนี้ยังไงบ้างคะ
ครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นการเปิดพื้นที่นะครับที่น่าสนใจนะครับก็เลยยินดีที่จะมาร่วมนะครับในการเป็นคณะกรรมการครั้งนี้นะครับเพราะว่าในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเราเห็นได้ว่ามีการพูดกันหลายครั้งนะครับครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่มีการพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญแต่ว่าหลังจากการรัฐประหารมา2
ค่ะ ค่ะ
ครั้งเนี่ยเราไม่เคยมีรัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนนะครับแต่ว่าได้รับการยอมรับจากผู้คนทุกส่วนในสังคมเนี่ยได้อย่างแท้จริงนะแล้วก็ในทางกลับกันเนี่ยหลายครั้งรัฐธรรมนูญกลายเป็นเหตุแห่งความขัดแย้งในสังคมที่ทำให้เกิดการแบ่งขั้วแบ่งข้างต่างๆด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยการมีจุดเริ่มต้นจากการพูดคุยเพื่อหาทางออกก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเสนอแนวทางในการแก้รัฐธรรมนูญที่หลากหลาย
อืม
นะแล้วก็บางแนวทางก็อาจจะได้รับการยอมรับนะแต่ส่วนใหญ่จะไม่ผ่านนะครับที่เราจะเห็นได้ว่าตลอดระยะเวลา 4-5 ปีเนี่ยมีการเสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญมา 5-6 ครั้งนะแต่ว่าก็มีผ่านไปแค่ครั้งเดียวก็คือเรื่องระบบเลือกตั้ง
ค่ะ อืม
นะซึ่งมันไม่ใช่แก่นแกนของการที่จะเป็นรัฐธรรมนูญเพื่อประชาชนได้อย่างแท้จริงนะครับเพราะนั้นเนี่ยจุดตั้งต้นของการเริ่มต้นด้วยกรรมการชุดนี้ก็คงยังไม่ได้เห็นหน้าตาของรัฐธรรมนูญหรอกครับแต่ว่าจะเห็นเรื่องของแนวทางนะครับว่าแนวทางแบบไหนที่จะเดินไปสู่กระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญที่ทุกฝ่ายยอมรับนะแล้วก็จะมีการออกแบบเรื่องสสรจะเป็นแบบไหนจะเลือกตั้งจะมีบางส่วนแต่งตั้งหรือว่าจะใช้รัฐสภานะครับในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะก็จะเป็นสิ่งที่คงต้องคุยกันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยผมก็ถือว่าเป็นการเปิดพื้นที่นะครับแล้วก็ถ้าเราดูก็มีตัวแทนเนี่ยนะครับมาจากหลายส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองก็มีความหลากหลายนะครับหรือว่าในแง่ของตัววิชาชีพนะครับหรือวิชาการต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คงจะเป็นจุดตั้งต้นนะครับที่น่าสนใจนะครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะแต่ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นคณะกรรมการชุดที่จะต้องไปดูในเรื่องของการทำประชามติก่อนเพื่อเริ่มต้นกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญอันนี้เป็นสารตั้งต้นอย่างแท้จริงในกระบวนการทำงานเนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวอาจารย์ก็คงจะต้องไปพูดคุยกับทางคณะกรรมการด้วยกันก่อนในการประชุมวันที่10นะคะแต่ทีนี้มีความคาดหวังไหมคะว่าพออาจารย์ได้เข้าร่วมมาเป็นคณะกรรมการชุดที่จะทำประชามติก่อนแล้วเนี่ยพอถึงขั้นตอนในการร่างเนี่ยคณะกรรมการชุดนี้จะได้มีส่วน ในการร่างหรือไม่หรือว่าจะต้องไปเลือกเป็นสสรหรือจะตั้งเป็นสสรอันนี้มีความคาดหวังส่วนตัวยังไงบ้างนะคะอาจารย์คะ
ครับ คือถ้าในแง่ความคาดหวังส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ากระบวนการในการร่างนะครับโดยใช้สสรเนี่ยมันก็น่าจะเป็นทางที่เชื่อมต่อกับสังคมหรือกับประชาชนได้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กระบวนการในเรื่องของการมีสสรเนี่ยต้องเป็นลักษณะที่ผมใช้คำว่าสสรผู้สื่อสาร นะซึ่งก็คือเรื่องของการที่จะต้องเป็นการสื่อสารไปสู่สังคมนะครับลงไปเก็บรวบรวมข้อมูลความต้องการปัญหาของประชาชนต่างๆนะแล้วก็ศึกษาในเรื่องของปัญหารัฐธรรมนูญที่ผ่านมาด้วยแ
อืม
ค่ะ
อืม
ละในขณะเดียวกันก็เอาความคิดเห็นของประชาชนสะท้อนกลับเข้ามาในสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามนะครับอาจจะเป็นการใช้รัฐสภาก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นรูปแบบสสรจะเลือกตั้งหรือบางส่วนแต่งตั้งอะไรก็ตามแต่ซึ่งอันนี้ต้องเรียนว่าไม่มีข้อสรุปนะครับก็คงจะต้องมีการพูดคุยแล้วก็มีการประชุมกันต่อนะครับซึ่งกระบวนการเหล่านี้จะทำให้เรื่องของการเปิดพื้นที่ในการมีส่วนร่วมเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางนะครับแล้วก็การเปิดพื้นที่ตรงนี้มันจะทำให้รัฐธรรมนูญมันเป็นที่ยอมรับของคนทุกฝ่าย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแน่นอนข้อวิจารณ์มันย่อมจะต้องเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นบางฝ่ายก็จะบอกนี่คือการซื้อเวลาในการตั้งกรรมการนะครับหรือว่าเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของที่มาอะไรต่างๆมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าเราอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปนะในกระบวนการทั้งหมดเพราะว่ายังไม่ได้มีการเริ่มต้นการประชุมอะไรกันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยก็คงต้องรอดูว่าสุดท้ายข้อสรุปจะเป็นอย่างไร
ค่ะถ้าอาจารย์ดูจากบรรยากาศในทางการเมืองในเวลานี้ค่ะหนักใจไหมคะเพราะว่าความเห็นต่างเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็มีกันหลายทิศทางอย่างสวก็บอกว่าควรจะว่ากันไปในบางมาตรานะคะบางพรรคการเมืองเขาก็มีจุดยืนว่าเขาไม่ได้อยากจะแก้บางพรรคการเมืองก็คิดว่าควรจะแก้ทั้งฉบับอาจารย์ในฐานะที่เป็นคณะกรรมการหนักใจไหมรู้สึกรับรู้ถึงแรงกดดันไหมคะถ้าจะเดินหน้างานภายใต้การเป็นนักวิชาการ1ใน3เนี่ยจะขับเคลื่อนอะไรได้บ้างคะอาจารย์
ผมคิดว่าตรงนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากบรรดาเรื่องของแรงกดดันเปลี่ยนจากบรรดาเรื่องของความคิดเห็นที่แตกต่างเนี่ยให้เป็นสิ่งที่เป็นสีสันแล้วก็เป็นความสอดคล้องนะครับในการที่จะทำงานแล้วก็เดินร่วมกันไปในทุกๆภาคส่วนของสังคมนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าจะต้องเอาเรื่องของประชาชนนะครับหรือสังคมเนี่ยเป็นตัวตั้งนะดังนั้นเนี่ยความคิดเห็นที่แตกต่างกันก็เป็นเรื่องปกติเป็นสีสันและเป็นเสน่ห์ของประชาธิปไตยด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องเปิดพื้นที่ในการรับฟังซึ่งกันและกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้ากลไกเหล่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะไปได้ดีเนี่ยผมคิดว่ารัฐธรรมนูญนั้นมันเป็นเพียงแค่ผลผลิตปลายทางนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญมันคือเรื่องของกระบวนการในการพูดคุยแล้วก็สังคมก็ยอมรับนะในกติกาที่จะเดินไปด้วยกันและตรงนี้จะเป็นฐานในการที่จะสร้างประชาธิปไตยนะที่มั่นคงยั่งยืนนะในประเทศไทยมากกว่าครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณค่ะ
รองศาสตราจารย์ยุทธพร
ครับ
อิสรชัยนะคะสาขาวิชารัฐศาสตร์มสธนะคะ